สวัสดีครับ วันนี้พามาชมต้นออมทองนะครับ ต้นออมทอง จริงๆแล้วต้นออมทองก็มีเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ แต่ช่วงที่ออมทองเขางาม ช่วงที่เขากำลังจะ โตเป็นหนุ่มเป็นสาว ช่วงนี้ ปลูกได้น่าจะประมาณอยู่ประมาณสักสามเดือน ที่ปลูกใส่กระถาง ไว้เนี่ย เป็นช่วงที่กำลังงามนะครับเนี่ยดูสีสันของเขา สีสันของเขาลายเส้นของเขาเนี่ยสวยงามมากนะครับ นี่ กระถางนี้ก็สวยมาก อันนี้เป็นช่วงที่เขางามเลยครับ ใบเขาจะมีสี เป็นสีม่วงอ่อนหรือสีชมพูเข้มนะครับเนี่ยตรงนี้ แล้วใบเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนแล้วก็จะ มีเขียวแก่ เป็นลายๆสวยงามนะครับเนี่ยเนี่ยนะสวย กระดูกใบเขาสวยมากครับ อันนี้คือออมทองนะครับออมทองที่ต้นเขากำลังสวย คือการที่เราปลูกออมทองนะไม่ใช่ต้นเขาจะสวยตลอดตั้งแต่วันปลูกไปถึงวันที่เขาแก่ตายนะครับ เขาจะมีช่วงที่เขาสวยอยู่คือคือช่วงที่เขายังไม่ออกดอก ช่วงเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ เป็นออมทอง เป็นไม้ตระกูลออมอาจเงินไหลมาตระกูลเดียวกัน ช่วงนี้ใบของเขาจะสีสวยมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูสำหรับใบที่เขากำลังสวย กับใบที่เขาแก่แล้วนะครับ อันนี้อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ อันนี้คือต้นออมทองที่ปลูกนานแล้ว อันนี้ปลูกเป็นปีๆแล้วเนี่ย แต่ก็จะมีความสวยงามอยู่ แบบนี้ ก็จะสวยอยู่แต่ สวยสู้ ช่วงที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาว เนี่ยเจ้าสีกระถางเนี่ย สีกระถางนี้กำลังสวยมากเลย เป็นไม้มงคลนะครับ ต้นออมทองก็ไม้ตระกูลตระกูลออมก็จะมีทั้งหมด ผู้หลายออมมาก ออมเงินออมทองออมนาค ออมมณีออมทรัพย์ออมชมพู ของผมก็ มีประมาณ หกเจ็ดสายพันธุ์นะครับสำหรับไม้ตระกูลออม ปลูกง่ายครับขยายพันธุ์เร็ว ก็วิธีการปลูกผมก็ก็ก็เคยลงลงไปในคลิปอยู่ ตัดข้อของลำต้น ไปชำไว้ใน ถุงดำหรือกระถาง ครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยว จะพามาดูออมต่างๆ เอาไว้ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ